สวัสดีครับผมสวัสดี หลังวันฝนตกติดต่อกัน2วันซ้อนเลยนะครับ วันนี้อากาศก็เริ่ม เปิดแล้ว วันนี้ผมจะพามาดู กล่องควบคุมของมอเตอร์ DC brushless กันนะครับ เราจะมาดูข้างในว่า มันมี อะไรบ้างที่อยู่ข้างในและมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มันมีข้อจำกัดอะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ ภายในกล่องควบคุมนะครับสองกล่องเนี่ยเป็นกล่องของ DC brushless นะครับ สังเกตนะครับทุกยี่ห้อนะครับ ของ DC brushless เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ดูข้างในนี้นะมันจะคล้ายๆกัน ดูทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้าย เราจะดูข้างในก็คือ มันจะบอกโวลต์นะครับ48 โวลต์ 72 โวลต์ 96 โวลต์ 60 โวลต์ 36 โวลต์นะ ดูกล่องทางนี้ ตัวนี้เป็น 72 โวลต์ แล้วเรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือ capacitor ที่อยู่ข้างในนะครับ ขนานกันอยู่นะครับ250 โวลต์นะ ตัวนี้น่าจะเป็น200 โวลต์ 200 โวลต์ 1,000 ไมโคร ตัวนี้250 โวลต์ 680 ไมโครนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ เขาจะใส่มาให้เลยนะครับก็คือต่อไว้ให้เลย ขั้วของแผงเนี่ย มันจะเข้าได้เลย ถ้าไม่ต่อผิดขั้วมานะครับ บวกนะครับ อันนี้ลบ ตรงที่แผงตรงนี้จะเป็นบวก ตรงนี้จะเป็นลบนะครับตรงที่กล่องตรงนี้ตรงจะเป็นบวกอันนี้จะเป็นลบนะดูดีๆแล้วก็รุ่นก่อนจะไม่มีนะครับจะให้เราใส่เองนะครับใส่เอง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นะครับ บวกลบนะครับ P บวก P ลบนี่ก็คือโซล่าเซลล์ อันนี้ก็เป็น P บวก P ลบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี UVW TL TH แล้วก็ Welcome นะครับเหมือนกัน ทีนี้ตัวนี้นะครับ <coughs> เวลาเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย เวลาน้ำนะครับน้ำมันไหลค่อย นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับน้ำมันไหลค่อยอย่าเพิ่งตกใจ เราสามารถที่จะสลับตรงนี้ได้นะครับ U V W นะสลับได้เลย ใครที่ใช้ DC brushless อยู่นะครับ กล่องที่เป็นประเภทนี้นะครับยี่ห้อต่างๆมันไม่ได้ต่างกันนะครับเหมือนกันนะครับ เอาตัวที่ราคา ถูกนะครับผม มีประกันเหมือนกันนะครับ1 ปี ใส่เข้าไปแล้วหน้าน้ำไหลค่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะสลับนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ U กับ V ก็ได้ V กับ U ก็ได้ W กับ V U กับ W ก็สลับกันได้นะครับ แล้วเราก็ดูว่าน้ำมันไหลแรงขึ้นไหม แล้วก็ดูตามสเปคของปั๊มนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งตกใจหลายท่านนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว น้ำมันไหลค่อยนะมัน ไหลไม่แรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูตรงนี้เหมือนกันกับมอเตอร์ AC 3 เฟสเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ <coughs> ของ DC brushless นะครับหรือมอเตอร์ ไร้แปรงถ่านนั่นเอง นะครับมอเตอร์ DC ก็จะมี DC แปรงถ่านกับ DC ไม่มีแปรงถ่าน DC ไม่มีแปรงถ่านก็จะมีแม่เหล็กถาวรอยู่ข้างในนะครับ เราจะให้ดูตรงนี้ กับมอเตอร์ AC 3 เฟสก็จะ ออกมาแค่3เส้นนะครับสายไฟจะออกมาแค่3เส้น ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องของ UMC นะครับ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ แล้วก็จะมีแถมตัวนี้มาให้นะ นี่นะ สังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีหลายยี่ห้อนะครับที่หน้าตาคล้ายๆกัน ไม่ได้ระบุว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับดีหมด อยู่ที่งบประมาณในกระเป๋าของเรานะครับ ถ้าเกิดว่า มีคนถามผมหลายคนว่าทำไมใช้แต่ของ UMC ทำไมไม่ใช้ของยี่ห้ออื่น ก็ยี่ห้ออื่นมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แต่ของ UMC มันถูก แล้วก็ทนนะครับมีประกันเช่นกัน เหมือนกันกับเราใช้โทรศัพท์นั่นแหละเหมือนคน ใช้ซัมซุง กับคนใช้ iPhone ถ้าเอา iPhone มาให้ผมผมก็ไม่ใช้นะใช้ไม่เป็น ไม่ถนัดนะครับทั้งที่มันใช้งานได้เหมือนกันนะ iPhone ดีไหมดี Samsung ดีไหมก็ดี Huawei ดีไหมก็ดี Oppo Vivo ดีหมด ตอบโจทย์ได้เหมือนกันอยู่ที่ ตังในกระเป๋าแล้วก็ประโยชน์การใช้งาน ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ บางทีซื้อ เขาเรียกว่า เอาเปรียบเทียบให้เห็นเลยซื้อเฟอร์รารี่มา ขับไปนามันก็ไม่คือเนาะ แต่ถามว่าถ้าซื้อรถอีแตน แล้วขับไปนา มันก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอามาให้ดู ข้อแตกต่าง ระหว่าง 48 โวลต์กับ 72 โวลต์ ดูที่ capacitor แล้วก็ดูที่บอร์ดนะครับก็จะมีติ๊กไว้ทุกบอร์ด ออกมาจากโรงงานถ้าผ่าน QC นะครับถ้าผ่าน QC จะมี mark ให้นะครับผม ราคานะครับ ซึ่งมันมีหลายรุ่นนะครับมีรุ่น1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่น6แผ่น8แผ่น10แผ่นก็มีนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับถ้าจะใช้ DC Brushless นะครับ ใช้ ประมาณ1แรงม้าพอ ถ้าเกินนั้นขึ้นไปนะครับเป็นแรงครึ่ง2แรงนะครับ ใช้6แผงขึ้นไปเนี่ย ควรใช้เป็นมอเตอร์ AC นะครับซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์ราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับตัวละประมาณ 6,000 กว่าบาท คุณปิติ คุณติดโควิดหรือยัง พอดีผมไปได้มีดอันหนึ่งมานะครับสวยมากเลยตัวนี้ ของโคลัมเบียนะครับ เอาให้ดูว่า มันต่างกันยังไงนะครับผม ก็เอาเป็นว่า จะเลือกใช้แบบไหน ดูความต้องการ การใช้น้ำ แล้วก็ดูน้ำต้นทุน ของเรานะครับ แต่ละคน น้ำต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนน้ำเยอะ บางคนน้ำน้อย ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากท่านใดสนใจยังไงก็ โทรนะครับ โทรปรึกษาเปี๊ยกโซล่าเซลล์ได้ ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมหลับอยู่ ก็ไม่ได้รับ พอตื่นมาเดี๋ยวผมก็โทรกลับทุกสายเนาะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ สวัสดีครับ